เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหวัดดีพวกเธอ นี่จำฉันกันได้ไหมจ๊ะ เพื่อนๆค่ะไม่บอกก็รู้นะคะว่าตัวละครที่เราจะมาเล่นในวันนี้นะคะคือใครเนาะนี่เลยจ้ะเราคือมูซึเมะในร่างที่เป็นชุดนอกนะคะแล้วจะบอกว่ามันดีมากๆเลยค่ะนี่เดี๋ยวปอจะพาเพื่อนๆนะคะไปดูนะแกเป็นครั้งแรกของฉันเลยที่เคยเห็นมูซึเมะนะคะแต่งตัวแบบนี้นะคะเพื่อนๆชอบไหมคะเพราะว่ามูซึเมะนะคะก็เป็นผู้หญิงที่ถึงแม้ว่าจะนิสัยไม่ดีนะคะแต่ว่านางก็สวยนะนางเป็นสายฝ่อในยะล่อนเออนี่เลยค่ะก็จะมารีวิวนะคะตั้งแต่หัวจดเท้าเลยนะคะนางเนี่ยใส่หมวกแบบนี้เลยนะคะเอกลักษณ์ของมูซึเมะนะคะก็คือสีฟ้าจ้าก็คือเป็นสีที่ปอเนี่ยนะค่อนข้างชอบนะเพราะว่าปอเนี่ยเกิดวันศุกร์สีฟ้าด้วยนะแล้วนางก็ติดกิฟนะคะเป็นรูปผีเสื้อนะคะสีฟ้าด้วยการตกแต่งใบหน้านะคะก็น่ารักมากๆด้วยนะคะส่วนทรงผมนะคะก็จะเป็นประมาณนี้เลยค่ะมองจากข้างหลังนะคะคือแบบเซ็กซี่เวอร์ในส่วนของเสื้อผ้าของมูซึเมะนะคะปอว่านะมันก็มีความคล้ายๆกับแนวที่น้องๆ NewJeans ใส่อ่ะก็จะเป็นรูปดาวเนาะก็คือเป็นแฟชั่นที่กำลังมาแรงมากๆด้วยนะคะแล้วนางก็มาพร้อมกับถุงเท้าสไตล์ญี่ปุ่นแต่ว่าเวลาที่เรานะคะกดเดินธรรมดาใช่ปะน้องเนี่ยจะถือมือถือทิปนะก็คือว่าตรงมือเนี่ยไม่มีมือถือนะคะเพื่อนๆเอาล่ะเดี๋ยวเราจะไปหาสมาชิกกันนะคะมูซึเมะอยู่ไหนจ๊ะนี่ไงทุกคนเดี๋ยวปอจะมาเดินเปรียบเทียบให้ดูนะคะจะบอกว่าท่าเดินนะคะเป๊ะเวอร์เลยนี่มันคนเดียวกันชัดๆเลยนะมูซึเมะรอฉันก่อนสิเธอจะรีบไปไหนฮะอันนี้คือเราก็มาเซลฟี่กับตัวเองนะคะ <laughs> ไม่ใช่ฉันนี่แหละตัวจริงนางนี่นะคะตัวปลอมค่ะตัวจริงเนี่ยจะไม่ชอบยิ้มค่ะเดี๋ยววันนี้นะคะปอก็จะมาสั่งสอนทุกคนที่อยู่ในแก๊งบูลลี่ให้หมดเลยนะเฮ้ยวันนี้เห็นฉันนี้นะฉันบอกเลยว่าฉันน่ะโคตรโหดแกเดี๋ยวปอจะมาดูว่ามูซึเมะอันนี้นะคะจะมีท่าทางของตัวเองหรือเปล่านะคะอันนี้คือเป็นท่านั่งปกติเลยอะแล้วก็เดี๋ยวปอจะมาลองหัวเราะดูเนาะอันนี้คือเป็นท่าหัวเราะของ อายาโนะเลยนะคะเพื่อนๆก็สวยนะเพราะว่าเราเนี่ยไม่ค่อยได้เห็นมูซึเมะนะคะหัวเราะแบบนี้เท่าไหร่เลยนะเอิมทีนี้เดี๋ยวปอจะไปเข้าชมรมวาดรูปค่ะเพราะว่าภารกิจที่ปอจะพามูซึเมะมาทำในวันนี้นะคะค่อนข้างร้ายแรงแล้วก็หดหู่นะคะเพราะว่าเราเนี่ยนะจะมากวาดล้างแก๊งบูลลี่ให้หมดเลยนะคะเราจะมาไม่ให้เหลือใครเลยค่ะเออสวัสดีสุดหล่อฉันขออยู่ชมรมนี้ด้วยคนนะพอดีว่าฉันเนี่ยกลับตัวกลับใจแล้วแหละ จะมาเป็นเด็กศิลป์แทนโอ้ยเดี๋ยวทุกคนหมวกบักอะเป็นไรปะคือแบบมันจำเป็นต้องใช้ไงอันเนี้ยเราเนี่ยใส่ผ้ากันเปื้อนแล้วนะแต่ว่าแค่เราเนี่ยไม่เห็นเฉยๆนะคะมันก็ใช้งานได้แล้วแหละเดี๋ยวปอจะมาใช้เป็นคัตเตอร์แล้วกันนะฉันจะไม่พูดมากลำเพลงแล้วนะยะเพราะว่าหลังจากนี้เนี่ยนะฉันจะมาล้างระบบของพวกแกให้หมดเลยเราจะมาเริ่มจากคนที่หนึ่งนะคะก็คือคนที่อยู่บนชั้นด่านฟ้านะคะทุกคน มาฮะทำการเปิดสูตรเลยค่ะเพราะว่าเราต้องการให้เขาเนี่ยตามเรามานะคะเอาจริงๆก็แบบว่าขี้เกียจทำ quest ให้อ่ะ
I have to write. How am I? This is
ดูดิคือแบบว่าต้องวิ่งไปเอาหนังสือให้อ่ะแล้วคือแบบอยู่ตั้งชั้นสองอ่ะก็เลยคิดว่าใช้สูตรนี้ดีกว่าค่ะมันง่ายดีเนาะมันนี่ดิมันนี่ดิเราเนี่ยมีเรื่องต้องคุยกันนะเฮ้ยนั่นใครอ่ะอุ้ยน่าสงสารเนาะ
Really?
ดูสิไลบารุเนี่ยไม่มีเพื่อนนะคะตอนนี้นางเนี่ยกำลังตัวคนเดียวเลยนะ อ๋อใช่แล้วก็คือเดี๋ยวเราเนี่ยจะมาล้างระบบแก๊งบูลลี่ชุดนี้ให้หมดเลยนะคะแล้วก็เดี๋ยวเราเนี่ยนะจะให้ไลบาลุนะคะมาเป็นลูกสมุยของเราแทนค่ะเออเป็นไงโคตรตึงอ่ะหืมไม่ต้องอยู่จ้ะฉันไล่แกออกแล้วฮึเอาล่ะตอนนี้เราก็กำจัดไปได้แล้วหนึ่งคนนะคะอยากรู้ว่าเราเปลี่ยนท่าเดินได้ไหมอ๋อนี่ไง เราเปลี่ยนท่าเดินได้นี่นางั้นเดี๋ยวปอขอเอาเป็นท่าที่ไลบาลุใช้ได้ไหมอ่าใช่แล้วต้องเป็นท่านี้เท่านั้นนะคะสวัสดีจ้าเจ้าโคโคโรเธอคงจะไม่รู้จักเจโอปอสินะเดี๋ยววันนี้ฉันจะทำให้เธอเนี่ยนะรู้จักเองจ้ะตามเจโอปอมาได้เลยนะจ๊ะนี่ฉันได้ข่าวมาว่าในห้องนี้นะมีของวิเศษด้วยล่ะมันนี่มันนี่สิมันนี่แล้วเอ้ยมาชักช้านะนี่แน่เอ้ย ของวิเศษเนี่ยนะมันอยู่ในนี้ยังไงเหรอจ๊ะเจ้าบื้อ ดูสิมาวันแรกก็คือล้างบางแก๊งบูลลี่แล้วนะคะคนต่อไปนะคะก็จะเป็นเธอน่ะเดี๋ยวนะเธอชื่ออะไรนะ อืมผู้หญิงคนนี้ชื่อว่าฮานะนะคะนี่หน้าตาแบบหล่อนเนี่ยนะมีชื่อเสียงบวกตั้งสามสิบเลยเหรอเนี่ยมันเน่เดมันเน่เดมันเน่เดได้ข่าวว่าช่วงนี้เกเรมากปะเดี๋ยวปอจะให้เขานะคะตามขึ้นมาที่ชั้นสามค่ะพอดีว่าชั้นสามนะคะ อุปกรณ์มันค่อนข้างเยอะนะคะชอบเลยมันนี่สิคะตอนนี้นะคะก็ไม่มีใครเนี่ยสงสัยเราเลยนะคะเพราะว่าเราเนี่ยใส่ผ้ากันเปื้อนอยู่นะคะนี่ที่หลังเนี่ยนะก็ไม่ต้องไปเกเรคนอื่นอีกนะยะเข้าใจไหมเพราะว่าฉัน จะส่งเธอไปเกิดใหม่ <laughs> เรียบร้อยค่ะแล้วก็อุ้มนางไปเลยนะคะ นี่ค่ะว้าย
Not on my cease and desist.
มีคน ทำแผนปอแตก แล้วคือนางมาไม่ให้ซุ่มให้เสียงเลยนะคะโอ้โห นี่เราต้องมาเล่นใหม่เหรอเนี่ย เกิดใหม่ครั้งนี้นะคะบอกเลยว่าไม่มีคำว่าพลาดอีกแล้วโอ้โห ทำไมสภานักเรียนเนี่ยนะจะต้องเข้ามาเผือกเรื่องของชาวบ้านด้วยเนี่ยฮือนางนี่เนี่ยนะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวฉันจะมาเช็คบินกับเธอเดี๋ยวปอขอเร่งเวลาเลยแล้วกันนะคะทุกคนเพราะว่าเราเนี่ยจะต้องเข้าชมรมวาดรูปใหม่อะแกโอ้โห ทำฉันเสียเวลาเหลือเกินมาหรือยังจ๊ะสุดหล่อเดินช้าจังเลยนะจ๊ะนี่ไงเขามาแล้วค่ะนี่ขออยู่ด้วยคนหนึ่งเร็วๆดิกำลังรีบเลย โอ้โหข้างในนี้แหละน่าจะไม่มีใครเห็นแน่นอนนะคะ เอ้ยไม่ต้องอยู่จ้ะมันลกโลกเกินไปนะคะไปครับเราไปล่าคนต่อไปกันดีกว่านะคะเพราะว่านะหรือว่าเราควรเริ่มตั้งแต่ชั้นแรกจนถึงชั้นบนวะเออก็น่าสนใจนะนี่มูซึเมะไอ้ร่างปลอมมานี่ดิมาคุยกันหน่อยดิได้ข่าวว่าเองเนี่ยนะชอบรังแกคนที่ไม่มีทางสู้ใช่ไหม งั้นเดี๋ยวเองเนี่ยจะต้องมาเจอกับข้าเพราะว่าข้าก็ชอบรังแกคนที่สู้ข้าไม่ได้เหมือนกัน <laughs> วิวิอืม อืมเรียบร้อยแล้วคือโคโคโรนะคะเดินมาพอดีเลยค่ะไปครับทุกคนอย่าได้หยุดอย่าได้หย่อนค่ะไปกันต่อเลยนะคะตรงนี้มีใครอยู่ปะหันหลังไปหน่อยพอดีฉันเห็นเหาที่อยู่บนหัวแกอะ เอ เดี๋ยวช่วยเอาออกให้นะจ๊ะ เราต้องรีบเอาร่างของเธอเนี่ยนะ เข้าไปในหีบค่ะ ช่วงนี้ได้ข่าวว่าทาแก้มแดงเหรอเฮ้อมานี่มานี่ รู้ไหมว่าการทาแก้มแดงเกินไปเนี่ยนะ มันผิดกฎของแก๊งนะ ในเมื่อแกเนี่ยนะทำผิดกฎก็ต้องโดนทำโทษจ้าอือตามระเบียบ <laughs> ตอนนี้นะคะน่าจะเหลือคนนี้ไหมทำไมแกยังมาเดินลอยหน้าลอยตาอยู่ล่ะเนี่ยเฮ้อเมื่อไหร่จะหมดหมดสักทีเนี่ยเฮ้อเอาเป็นในห้องนี้ดีไหมทุกคนก็น่าสนใจนะไม่รู้ว่าจะมีใครเข้ามาทันหรือเปล่าปิดประตูเลยค่ะทุกคน อือใครบอกให้ตามมาฮือที่หลังเนี่ยนะอย่าไว้ใจคนง่ายๆแบบนี้นะเข้าใจไหมตอนนี้หมดหรือยังเดี๋ยวปอขอเข้าไปดูในห้องนี้ก่อนนะปอขอเช็คก่อนนะคะว่าตุยกันหมดหรือยังอู้ หมดแก๊งแล้วทุกคนตอนนี้นะคะแก๊งบูลลี่เนี่ยโดนล้างบางหมดแล้วค่ะไม่เหลือใครแล้วนะตอนนี้คือเหลือแค่เจโอปอที่อยู่ในร่างมูซึเมะนะคะหน้าตาโคตรน่ากลัวเลย <laughs> ในที่สุด ฉันก็ได้ล้างบางแก๊งบูลลี่นะคะเดี๋ยวเราจะรีบพาสาวน้อยคนนี้นะคะไปอาบน้ำหน่อยแล้วกันนะคะกลับมาที่ชุดนี้นะคะ สดชื่นจังเลยนะคะตอนนี้คือแบบว่าตัวไม่เหนียวแล้วนะคะแล้วก็ทีนี้นะคะเราต้องเอาชุดนี้เนี่ยไปปั่นด้วยนะจะมีคนอยู่หรือเปล่าโอเคค่ะทางสะดวกเนาะ ปึ๊บเรียบร้อยทุกคนแล้วก็ในเมื่อเราเนี่ยทำภารกิจเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวปอขอขึ้นมาลาออกจากชมรมวาดรูปก่อนแล้วกันนะคะเพราะว่ารำคาญหมวกที่อยู่บนหัวปออ่ะทุกคนขอลาออกค่ะ <laughs> ตอนนี้คือเราก็กลับมาเป็นชุดเดิมแล้วนะคะแล้วสำหรับเพื่อนๆล่ะคะชอบมูซึเมะลุคนี้กันไหมเอ่ยถ้าชอบนะคะก็อย่าลืมพิมพ์บอกปอกันด้วยนะสำหรับวันนี้นะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ปอด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้ปอกันด้วยนะคะวันนี้ขอตัวไปก่อนนะจ๊ะบ๊ายบาย ดูคลิปปอจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ปอด้วยนะคะทุกคน